แนนนี่สายเสกมาแล้วสำหรับวันนี้นะคะ ไม่ว่าใครจะทำอะไรก็แล้วแต่ตื่นเช้ามาหรืออะไรก็แล้วแต่ต้องรู้สึกเบิกบานอเริดอเรอมีความสุขไปก่อน รู้ไหมว่าพลังความรักนั้นมันโคตรยิ่งใหญ่มากๆเลยนะคะ ทุกคน วันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องอะไรแบ่งปันเรื่องหลายๆคนนะที่แบบว่าใช้กฎแรงดึงดูดไม่ได้ผล รู้ไหมสิ่งสำคัญนะคะ ในการใช้กฎแรงดึงดูดให้ได้ผลนั้นนะเราต้องมีการฝึกจิตการนั่งสมาธิก่อนนอนหรือ ตื่นนอนตอนเช้านะคะวันละ3-5 นาทีไม่ต้องเยอะเพียงแต่ทำซ้ำๆบ่อยๆทีๆและต้องจินตนาการด้วย จินตนาการสวมการเป็นนะคะ อารมณ์เราจะต้อง alert เบิกบาน แล้วก็อินฟินกับสิ่งที่เราจินตนาการด้วย และการจินตนาการจะได้ผล ใช้กฎแรงดึงดูดได้ผลอย่าง ง่ายๆ สบายๆ เห็นผลอย่างรวดเร็วนะคะ การนั่งสมาธิฝึกจิตสำคัญมากๆเลยนะ เพราะจิตที่บริสุทธิ์สามารถดึงดูดอะไรก็ได้